สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ เอาคลิปนี้ก็มาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนซองอีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะมาพบมาพอกันนะคะ ทางช่อง YouTube บุญนำโชคอีกเช่นเคยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเซียนซองมีแนวทางเลขลาวมื้อนี้มาฝากค่ะลาวพัฒนานะคะ วันจันทร์ที่ 19 พฤษภาคม 2568 ค่ะ โดยคลิปนี้นะคะ จะมัดร่วม4สำนักไม่คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันเลยนะคะจังใดนะคะ ก่อนที่เราสิเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขเนาะไผเข้ามาแล้วนะคะ ก่อนอื่นเส้นซองกับฝากทุกท่านทุกคนนะคะ ฝากซอยกันกดถูกใจนะคะ กดไลค์กดแชร์กันก่อนเนาะเพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วนะคะสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งก็ฝากกดไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆนะคะ ที่ทางช่องได้นำมาฝากในทุกๆวันนั่นเองค่ะอ่ะเบาๆลายใหญ่ห้างนะคะ ไปเบิ่งกันดีกว่าว่า4สำนักในคลิปนี้จะมีไผแน่นะคะ และกับทั้ง4สำนักปล่อยที่ดีที่เด็ดอย่างมาฝากเฮาไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะในส่วนแนวทางลาวพัฒนานะคะ ก็มาเจอกับเซียนสองเป็นคลิปที่ 2 แล้วค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะสำหรับคลิปก่อนหน้านะคะเซียนซองได้ลงไปแล้วสำหรับบทสัมภาษณ์นะคะลาวบวกน้อยของผู้เฒ่านำโชคนะคะเลขลาวบวก5น้อย วันจันทร์ที่ 19 พฤษภาคมของผู้เฒ่านำโชค บอกเลยว่ามื้อนี้พ่อมีที่เด็ดเด้อคุณพ่อคุณแม่ฝากเขาไปเบิ้งเขาไปฟังในคลิปของพ่อได้เลยนะคะ ไปจับคำพูดของพ่อให้ดีๆนะคะบ่แน่นะคะ มื้อนี้อาจจะพา FC โชค FC หมานฮอด3โตแตกก็ได้ บาทที่นี้ลงของพ่อสุระเสร็จแล้ว ครบถ้วนกระบวนการแล้วค่ะ แต่ละสำนักทรงแนวทางมาแล้วคุณพ่อคุณแม่คะสำหรับคลิปนี้นะคะเส้นซองมัดร่วมไห้เนาะ ลาวพัฒนาในคลิปนี้ 4 สำนักนะคะ มีไผแน่ติบอกมีของพอเซียนสองห้องนะคะ ปู่ซุ่มเงียบนะคะเซียนโคราชค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งสำนัก เอ๊ะสีไห้ดีบ่นอมีไผอยากได้บ่นอสิกลับมาปล่อยอีกดีบ่หือลาวปริศนานี่เมื่อนี่ฟันเน้นมาให้ดีคุณพ่อคุณแม่สิกลับมาอีกจากข้าวกันน่ะ เมื่อนี่คิดว่า ลาวมื้อแรกนี่ต้องมีละเลขนี่ว่าสั่นเพิ่นว่านะฟันวิ่งเม็ดเดียวนะอยากได้บ่อยากได้บ่อยากได้ก็สร้างหนูสิปล่อยในมือนี้นะคะ วันนี้นะคะจะมีของ ลาวปริศนาไหมคุณพ่อคุณแม่ได้ดูกันอีกนะคะ เริ่มเปิดโตงวดแรกจะแหกมานบอเดี๋ยวมาลุ้นกันมื้อแรกนี้เนาะฟันวิ่งเม็ดเดียวนะคะ แถมจับคู่มา4คู่4หางแค้นๆนะคะ เหมือนเดิมค่ะคุณพ่อคุณแม่คะอ่ะเบาๆลายใหญ่หางจดจัดฟาดยาวเลยละกันนะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเพราะว่าตอนนี้กะบ่าย 3 โมงครึ่งนะคะ กว่าจะลงคลิปเสร็จกะสิพุละ4 โมงแรงมาสั่นคุณพ่อคุณแม่จังสิเห็นคลิปนะคะ ผู้ทากระทาเพราะว่าแล้วนะคะ ผู้เฮ็ดคลิปก็ลีลาลีลา เปิดสำนักแรกเลยก็แล้วกันนะคะขออนุญาตเปิดกันที่แนวทางของปู่ซุ่มเงียบค่ะ ลาวพัฒนานะคะคลิปนี้นะคะเปิดของปู่ซุ่มเงียบก่อนละกันเนาะเซียนซองจะแปะตัวเลขไว้ตรงนี้เลยนะคะเพราะว่าบ่อยากยกโชว์หนูเหลียวบ่เห็นตัวเลขตอนนี้บ่เห็นหอดหน้าเจ้าของในกล่องค่ะเพราะว่า แดดมันจ้าแห้งนะคะคือสายตานี่มองบ่เห็นหน้าเจ้าของแล้วก็เลยจะขอแปะนะคะกระดาษไว้นะคะแล้วก็จะอ่านให้คุณพ่อคุณแม่ฟังกันแล้วกันเนาะจะได้เห็นกันชัดๆเพื่อบางที่หนูยกกระดาษโชว์จังซี่แสงมันตัดตัวเลขจังซี่คุณพ่อคุณแม่ก็จะมองบ่เห็นอีกนะคะกะเอาแบบนี้ดีกว่าหนูว่าสะดวกกว่าเนาะ ลาวพัฒนาวันนี้ของปู่ซุ่มเงียบนะคะ บอกว่าเด่นวิ่งรูดนะคะฟันเม็ดเดียวนะคะมือนี้เน้นวิ่งรูดแล้วจะรอดฟันไปที่เลข8ค่ะคุณพ่อคุณแม่คะ เด่นวิ่งรูดขึ้นเลข8นะคะฝากเลข3โตมาทั้งเบิด2หาง847 841ว่าสั่น ส่วนเลขจับคู่นะคะปูจับมาให้ทั้งเบิดร่วมโตกันแล้วนะคะมีแค่5คู่5หางเท่านั้น จับมาให้มือนี้ก็มี81 84 80 86กันไปที่89ค่ะ เน้นพิเศษให้อีก2หางนะคะชอบส่วนโตของปูในมือนี้นะคะวงกลมแดงจึงคึงไปที่เลข81แล้วก็เลข84ค่ะ มักบ่มักจังไดลองพิจารณาเบิงแต่ถ้าชื่นชอบอย่าฝ่าตัดสินใจยังเหลืออีกหลายสำนักค่ะอ้อ เหลืออีกเลข3โตมาโตนะคะมือนี้ได้มามีเลข4เลข1และก็เลข0ค่ะ นี่ก็คือแนวทางในมือนี้นะคะลาวพัฒนาของปู่ซุ่มเงียบแคปหน้าจอได้เลยคุณพ่อคุณแม่คะ แคปหน้าจอไว้ก่อนนะคะก่อนนี้เราจะไปต่อสำนักที่2เนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะโอเคเนาะ ไปทีนี้นะคะจวดจ้าดฟาดยาวต่อนะคะกับทีเด็ดสำนักที่2นะคะมาต่อกันที่แนวทางของปู่ซุ่มเงียบโอ้โมแมนว่าผิด <laughs> ก็สิปู่ซุ่มเงียบดูแต่โอ้ยเว้าไปเว้ามาห่วยว่าแม่นเลขปู่ซุ่มเงียบสิเข้าจะบอกคุณบอกคุณแม่คือย่ำดูแท้ อ่านอยู่นี่เมื่อกี้น่ะ พ่อเซียนสองห้องเงือดหลายเงือดเจ้าของเด้บัดนี้แนวทางที่2นะคะแนวทางของพ่อเซียนสองห้องค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้ของพ่อเซียนสองห้องนะคะ บอกว่าเด่นวิ่งรูดนะคะฟันไปที่เลข2รองเลข0ค่ะ เด่น2รอง0นะคะจับคู่มา6คู่6หางแค่นๆนะคะ มี59 52 50 69 62 60 ค่ะ ให้มา6หางนะคะ เน้นพิเศษมาให้4หางแขนๆชอบส่วนโตเด่นพิเศษนะคะ ก็คือเลข52 50 62 แล้วก็60 ค่ะ ส่วนเลข3โตมื้อนี้นะคะ พอเส้น2ห้องฝากมา3หางด้วยกัน 652 650 แล้วก็062 ค่ะ นี่ก็คือแนวทางวันนี้ของพ่อเซียนสองห้องนะคะลาวพัฒนาค่ะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ฮ้อนแดดแดดแห้งแต่ว่าก้อนเมฆดำๆเริ่มมาแล้วนะคะ คิดว่ามื้อแลงน่าจะมีฝนอยู่เส้นซองว่านะคะ เป็น กำลังก่อโตนะยังบ่เว้นไหนเฮาฮ้อนเอาว่าเถาะยังมื้อคืนกับพายุเข้าซั่นดิ ฝนฟ้าอากาศเป็นจังซี่ล่ะ โอ้ยเว้าไปเว้ามากความสิจมให้ฟ้าแล้วบาดทีนี้อ่ะ เศร้าจมนะคะต่อสำนักที่3กันเลยนะคะสำนักที่3นะคะ มาต่อกันที่แนวทางของเซียนโคราชนะคะ ลาวพัฒนาวันนี้ของเซียนโคราชนะคะ เด่นวิ่งรูดนะคะ ให้มาวันนี้ก็คือเลข0กับเลข2ค่ะ เด่นพิเศษนะคะไปที่เลข2เนาะส่วนหลักลอยลาวมื้อนี้นะคะ มีเลข2เลข4แล้วก็เลข7นะคะ ส่วนตัวจับคู่ที่เซียนโคราชจับมาให้นะคะมื้อนี้ก็จะมีเลข12 02 47 48 24 25 27 28 ค่ะ กันไปที่04 07 แล้วก็03 เนาะถ้าจะถามว่ามีเด่นให้บ่มันหลายโตจนเกินไปนะคะ มีโตเด่นมาให้ก็คือเลขที่เซียนซองวงกลมไว้นะคะ เลขเด่นลาวมื้อแลงนี้ของเซียนโคราชนะคะ ก็จะมี 12 02 47 48 24 แล้วก็27 ค่ะ อันนี้คือคู่เด่นพิเศษเนาะ แล้วก็วันนี้นะคะเซียนโคราชฝากเลข 3 ตัวมาทั้งหมด 5 หางด้วยกันนะคะ 274 275 284 074 แล้วก็ 374 ค่ะ แล้วก็ฝาก 4 ตัวมา 1 หางด้วยกันนะคะ 0274 นั่นเองค่ะ นี่ก็คือแนวทางวันนี้ของเซียนโคราชนะคะ เดี๋ยวมื้ออื่นจะตามเลขรัฐบาลไทยของเซียนโคราชให้อยู่คุณพ่อคุณแม่ กลับมาเดินกลับมาเขาอีกแล้วเด้โอ้ฝีมือการคำนวณเพิ่นนี่บ่ธรรมดาอีหลีนะคะเดี๋ยวจะตามให้ถ้าเกิดว่าเพิ่นพร้อมปล่อยมื้ออื่นหนูสินำเสนอให้เบิ่งเนาะแต่บ่แน่นะคะ เพราะว่าก็ต้องถามเจ้าของตัวเลขก่อนว่าเพิ่นสิพร้อมปล่อยมื้อใดนะคะคอยติดตามไปกันแล้วกันนะคะ มาปิดท้ายสำนักที่4นะคะกลับมาครั้งนี้จะเป็นจังใดนะคะสำหรับแนวทางของ ลาวปริศนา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  <laughs> สิได้ไปต่อหรือสิพ่อซ้ำหนีในงวดนี้กับมาลุ้นกันเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ ลาวปริศนาค่ะ งวดนี้นะคะวันที่19 พ.ค. 68นะคะ ฟันวิ่งนะคะฟันมาให้เลยว่าสั่น วิ่ง8ว่าสั่นคุณพ่อคุณแม่คะ เด่นวิ่ง8จับคู่มากมื่อนี้นะคะ81 83 86แล้วก็89ค่ะ81 83 86 89ลองพิจารณาดูถ้าไม่ชอบตัวที่จับคู่ให้ลองเอา8ไปหาตัวจับใส่นะคะตัวประกบได้เลยหรือจะไปวิ่งไปลูดอะไรก็แล้วแต่ลองพิจารณาดูนะคะมาลุ้นกันสิกลับมาท่วงขึ้นบัลลังก์ในบอสำหรับลาวปริศนานะคะตะกี้กับผ้า FC โชค FC หมานมาบ่หน่อยตัวคุณบอกคุณแม่สาธุ เปิดตัวงวดแรกนี้แหกมันให้แน่เด้อลาวปริศนาเด้อ อ่ะ ขึ้นหน้าจอให้แล้วนะคะแคปหน้าจอได้เลยสำหรับแนวทางวันนี้ของลาวปริศนาค่ะ โอเคเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะจังใดนะคะเลขเล่ามือแรงนี่นะคะเส้นซองกับคออำนวยอวยพรให้ทุกท่านทุกคนนะคะเฮงเฮงรวยๆนะคะสมดังปรารถนานะคะหยิบจับตัวใดตามแนวทางของไผขอให้โชคให้มานนะคะให้ได้เฮให้ได้มีเงินมีทองใส่มือแรกนี่นะคะสมหวังกันทุกท่านทุกคนนะคะสำหรับหลังจากลงคลิปนี้ไปแล้วก็ฝากทุกท่านทุกคนติดตามน้ำแน่นะคะเส้นซองมีแนวทางเลขรัฐบาลไทยให้เบิ่งอีกนะคะว่าสิเป็นแนวทางของอาจารย์วีระนะคะแล้วก็โอ้ยมีอีกหลายสำนักที่รอคอยอยู่นะคะเลขที่เส้นซองบอกไป เลข FC เลขลาวพละที่บอกว่าฟันวิ่งเม็ดเดียวจับคู่มา2หางงวดเมื่อกี้09กับ89ว่าสั่นโอ้ยเสียดายค่ะว่าสั่นเดี๋ยวงวดนี้เฮ้าหามพลาดนะคะติดตามไว้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้เส้นซองต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวจังใดเฮ้าไว้พอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ